ให้คุณผู้ชมครับได้รู้เท่าทันฮะเรียนรู้ไปด้วยกันครับกับกรณีดังกล่าวนะครับเราได้เชิญผู้เสียหายมาพูดคุยในรายการ และก็เดี๋ยวฟังแง่กฎหมายต่างๆนานาเนี่ยกับอัยการณรงค์ด้วยนะท่านแรกนะครับขอขานชื่อว่าคุณแตนและกันนะคุณแตนนั้นเป็นผู้เสียหายในพื้นที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ฮะแล้วก็เสียหายรถยนต์เนี่ยสามคันด้วยกัน
ค่ะ
เงินนะฮะก็สูญไปเกือบสามล้านบาทนะครับ ท่านถัดไปครับอัยการณรงค์ศิลสันฮะอัยการพิเศษฝ่ายแผนช่วยเหลือทางกฎหมายสำนักงานคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนสำนักงานอัยการสูงสุดนะฮะนี่คืออัยการช่วยได้นะครับ ท่านถัดไปครับขอขานชื่อว่าคุณเอแล้วกันฮะคุณเอนั้นเป็นอดีตพนักงานของผู้ก่อเหตุนะครับ และท่านถัดไปครับขอขานชื่อว่าคุณไหมฮะ เป็นผู้เสียหายครับในพื้นที่กรุงเทพมหานครตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สวัสดีทุกท่านนะครับ
สวัสดีทุกท่านค่ะ
ผมขอคุยกับคุณแตนก่อนละกันนะครับเนื่องจากคุณแตนเนี่ยให้ข้อมูลกับผมว่ารถสามคันเนี่ยหายไปเลยยังไม่เจอแต่ว่าเงินก็สูญไปนี่สองล้านกว่าบาทจะต้องโดนตามหรือเปล่า เริ่มต้นเลยเนี่ยจากการที่เราตกเป็นผู้เสียหายแบบนี้เกิดจากอะไรครับ
คือตอนแรกเลยนะคะ ด้วยด้วยความที่มีมีหนี้นอกระบบนะคะ มีหนี้นอกระบบแล้วต้องการหาเงินที่ไปปิดหนี้ ก็เลย ก็เลยเปิดดูใน เฟซบุ๊ก ค่ะ เปิดไปก็เจอเพจเนี่ยเขาเขาบอกว่า เออเป็นคอนโดเงินเหลือ แล้วก็จะรับรับปิดหนี้ให้อะค่ะ แล้วจะเราจะมีเงินส่วนต่างตรงเนี้ยไปปิดหนี้
อืม
คือไปปิดหนี้ที่เราต้องการปิดนะคะ ก็เลยทักไปหาเขา แล้วก็มีแอดมินตอบกลับมาว่าให้ไปเช็คเครดิตบูโร แล้วเขาจะเอาเครดิตบูโรเนี่ยไปดูว่าเราสามารถซื้อคอนโดได้หรือไม่นะคะ
อืม
พอประมาณสัก สองถึงสาม วันเขาก็ทักกลับมาว่า เอ่อคอนโดเราน่าจะยื่นกู้ไม่ผ่าน เพราะด้วยภาระหนี้สินเราค่อนข้างมาก แต่เขาจะมีมีที่แนะนำคือสามารถออกรถเพื่อไปปล่อยเช่าได้
ครับ
นะคะ ออกรถเพื่อไปปล่อยเช่า ก็จะทำสัญญากันปีต่อปี แล้วเราก็จะได้ จะได้เงินค่าคอม เขาเรียกว่าค่าคอมมิชชั่นที่เราจะเอารถไปปล่อยไว้เนี่ยคันละห้าหมื่นเออเราก็คิดว่าถ้าถ้าทำได้ถึงสามคันจริงเหมือนที่เขาพูด
อืม
ตอนแรกเลยเขายื่นข้อเสนอมาว่า แต่ทำได้ถึงสี่คัน
อืม
โอ้
นะคะ แต่ทำได้ถึงสี่คัน เพราะว่าเครดิตแต่หน้าตอนนั้นไม่มีเสีย แล้วก็ฐานฐานเงินเดือนค่อนข้างสูง
ครับ
ค่ะ
นะคะ คราวนี้เขาบอกว่าแต่ทำได้ถึงสี่คัน แล้วเขาก็นัดวันขึ้นมา ประมาณเดือนมีนาคมอะค่ะ นัดมาทำสัญญาเช่าซื้อที่เต็นท์รถ จะมีเซลล์เป็นคนนัดกับไฟแนนซ์ให้ ค่ะว่ามาเวลาไหนเวลาไหน แต่ก็ขึ้นมา ขึ้นมาสองคนกับแฟนนะคะ ก็ทำสัญญา ทั้งหมดวันนั้นทำไปสามคัน
สามคัน
ค่ะ แต่ก็คือยังไม่ได้ผลรับยังไม่ได้รู้ว่าอนุมัติหรือไม่ คือเขาจะไฟแนนซ์จะไปทำเรื่องยื่นให้ก่อน
อืม
นะคะ พอประมาณผ่านไปสามวัน ไฟแนนซ์แรกผ่าน
อืม
ไฟแนนซ์แรกผ่านแล้วก็ ทางทางเต็นท์รถก็นัดว่าให้ไปรับรถนะคะ ประมาณปลายมีนาไปรับรถอีกสองคันยังไม่ผ่านนะคะ
ครับ
มารับไอตัวคันที่ผ่านก่อนนะคะเอ่อพอไปรับคือตัวเขาก็ไปด้วย ตัวแอดมินคนนี้ก็ไปด้วยนะ
ค่ะ
อืม
คะวันที่ไปรับรถ คราวนี้พอเซ็นสัญญารับรถถ่ายรูปรถเรียบร้อยในคันแรกก็จะนะให้ให้ขับรถนำรถไปที่บริษัทปล่อยเช่า
ครับ
อืม
แต่ชื่อระหว่างทางเขาบอกว่าชื่อยังไม่เป็นของแตนชื่อในในใบนะคะ ในคู่มือรถยังไม่เป็นของแตน
อืมอืม
นะคะยังเป็นของบริษัทเก่าอยู่
ครับ
ค่ะเขาก็ยังไม่รับ
อืม
พอยังไม่รับก็เขาพากลับมาที่ฝากไว้ที่เต็นท์รถคืน
เอากลับมาที่เต็นท์รถเดิม
เต็นท์รถเดิมเลยค่ะ กลับมาที่เต็นท์รถเดิมนะคะนี้เขาให้แต่นะคุยกับเซว่าอีกสองคันที่ยังไม่ผ่านน่ะ สามารถถ่ายรูปรับรถไว้ก่อนเลยได้ไหมแล้วก็ทำเซ็นสัญญาไว้ก่อนเลยได้ไหมแต่จะได้ไม่ต้องขึ้นมาอีกเพราะ
อืม ค่ะ
อ๋อ
ด้วยความที่อยู่ที่สุรินทร์นะคะมันเดินทางค่อนข้างยากใช่ใช่ค่ะ
เสียเงินด้วย
เซลบอกว่าสามารถทำได้
อืม
เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ในการผ่านอ่ะค่อนข้างสูง
เซลล์ของเต็นท์รถ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าสามารถถ่ายรูปไว้ล่วงหน้าได้
โอ้
ค่ะ สามารถถ่ายรูปวันนั้นก็คือถ่ายรูปรับรถทั้งสามคัน
อืม
แต่รถทั้งสามคันก็ยังอยู่ที่เต็นท์
ครับ เออ
แล้วเขาบอกว่าถ้าถ่ายรูปทำทำสัญญาอะไรเซ็นไว้ล่วงหน้าได้ ถ้าเมื่อไหร่ที่อีกสองคันผ่าน ตัวแอดมินคนนี้จะเป็นคนไปรับรถให้ แล้วก็นำไปที่บริษัทปล่อยเช่าเลย
แล้วเขาเปลี่ยนชื่อให้เลยไหมฮะ
ค่ะ
ทั้งสามคัน
ยังค่ะในในใบในใบเล่มรถนะคะยังเป็นชื่อเดิมอยู่แต่สัญญาเช่าซื้อคือเราต้องเซ็นว่าเรามารับรถแล้ว
อืม
ก็เซ็นไว้ล่วงหน้าเลย
อืม
แล้วก็
อืม
อืม
ถ่ายรูปคู่กับรถไว้ล่วงหน้าในวันนั้นเลยค่ะ ทั้งสามคัน
เดี๋ยว